สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก อนุสรณ์เย้ยสิระ แค่อยากเพิ่มความสำคัญของตัวเอง นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าเพื่อไทย เย้ยสิระ วิจารณ์สมพงษ์ไม่รักษาคำพูด ปมแก้ไขญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ แค่อยากเพิ่มความสำคัญให้ตัวเองนายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีนายสิระ เจนจาคะ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ออกมาวิจารณ์นายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่รักษาคำพูด ประเด็นจะแก้ไขญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจว่า นายสมพงษ์ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านไม่เคยพูดว่าจะแก้ไขญัตติ รวมถึงหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านทุกพรรคก็ไม่เคยมีท่านใดระบุจะแก้ไขญัตติ การที่นายชวน หลีกภัยประธานสภาเชิญไปหารือเป็นขั้นตอนปกติก่อนอภิปรายต้องมาหารือในภาพรวม นายสิระต้องเข้าใจว่าญัตติอภิปรายเป็นข้อกล่าวหารัฐบาลตามญัตติที่ยื่นไป ผู้อภิปรายแต่ละคนมีเนื้อหารายละเอียดการอภิปรายอย่างไร เขามีสิทธิอภิปรายและต้องรับผิดชอบการควบคุมการอภิปรายที่ใครจะประท้วงหรือไม่และจะได้รับอนุญาตหรือไม่ ไม่ใช่หน้าที่ของสสเป็นหน้าที่ของประธานผู้ควบคุมการประชุม นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่า ดังนั้นขอทำความเข้าใจ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นการดำเนินการร่วมของพรรคร่วมฝ่ายค้าน จึงไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไปแก้ไขญัตติความเห็นร่วม นายสิระออกมาพูดในจังหวะที่อาจจะเห็นคำวินิจฉัย กรณีนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่เพิ่งถูกตัดสิทธิทางการเมือง จึงออกมาพูดเพื่อสร้างบทบาทให้ตัวเองหรือไม่ และขอตั้งข้อสังเกตว่านายสิระอยู่ในวงหารือไม่ได้พูดอะไรแต่กลับมาพูดข้างนอก ซึ่งไม่มีใครได้ประโยชน์นอกจากการให้บทบาทสร้างความสำคัญให้ตัวเองเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ